Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
I grew up in a
นะครับทุกคนมีความแดดดีดิฉันหน้าสดอีกแล้วค่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้หลังจาก เราไป check up ขาเรามาสรุปวันนี้เราก็ได้เปลี่ยน ตัวที่ใส่พยุงขาใช่ไหมคะ วันนี้วันก็ได้เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งมา และสรุปหมอก็เลยบอกวันว่าวันจะต้องอยู่อย่างนี้อีก2อาทิตย์ และก็ หลังจากนั้นค่อยไปดูกันอีกทีว่า สภาพ ดิฉันจะเป็นอย่างไรต่อไปก็และนี่เราก็กลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว และทีนี้คุณสามีก็เลยพารถมา check up ดิฉันก็เลยเห็น อากาศดี ก็เลยคิดว่า เราน่าจะมาเดินเล่นที่ร้านต้นไม้กันนะคะ ก็ตอนนี้ดิฉันกำลังพาทุกคนลุย ข้ามสนามนี่นะคะกำลังจะไปร้านต้นไม้นี่นะคะ ร้านต้นไม้อยู่ข้างหลังวันนู้นเห็นกันอยู่ลิบๆแล้ววันนี้อากาศดีอีกแล้ว วันก็เลยไม่อยากรอที่ ร้านรถนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆ เดี๋ยววันจะพาไปดูต้นไม้ว่าช่วงนี้มีต้นไม้อะไรออกมาใหม่ๆบ้างว่าเพราะว่าเราไปเสียทรัพย์มาแล้วเรียบร้อย ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดู ว่า เนี่ย นะคะทุกคน นะคะเนี่ยค่ะ ดอกอะไรอะทุกคนสวยจังเลย แปลกเนาะเนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้คือบานแล้ว อันนี้คือยังไม่บานนะคะทุกคน นี่ต้นเขาจะประมาณนี้ค่ะ ต้นเขาเป็นแบบนี้ ไอ้ <laughs> นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ต้นเขาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ที่ยังไม่บาน อันนี้บานแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือชื่อของเขาค่ะ ชื่อของเขา อยู่นี่นะคะ ลิลเลปินส์ นะคะ สวยอะ กระถางหนึ่ง399นี่นะคะ กระถางหนึ่ง399เกือบ ประมาณพันกว่า 1,400 1,400 1,500แปลกเนาะ มันพามาดูไฮเดรนเยีย นี่นะคะไฮเดรนเยียของดิฉัน ต้น favorite ของดิฉัน อยากได้มาก อยากได้จริงๆ แต่ว่าไม่สามารถจริงๆค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยอะ สวยเนาะ มีแต่ต้นไม้สวยๆ มีแต่ดอกไม้สวยๆวันนี้ เนี่ยค่ะ นี่ต้นอะไรเอ่ยทุกคน เหมือนดอกเทียนไหม เหมือนดอกเทียนบ้านเราเนาะ นะคะ รอบนี้มีแต่ของแปลกๆ จะมีอันนี้ แต่อันนี้เหมือนประมาณแบบเลี้ยงในบ้านนะคะทุกคน ไม่ใช่ของที่ ไม่ใช่ต้นไม้ที่เราจะไปไว้ข้างนอกอะค่ะ อันนี้เป็นต้นที่อยู่ในบ้าน นี่ค่ะ โอ้ยดิฉันเจอไฮเดรนเยียสีขาวอีกแล้วคุณ นี่ค่ะไฮเดรนเยียสีขาว แปลกนี่คุณ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เจอสาวน้อยปะแป้งแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สาวน้อยปะแป้ง ใช่ไหมอะ ต้นเกือบ 2,000 เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ต้นเกือบ 5,000 ต้นหนึ่ง 1,300 90 1,400 นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นเหมือนไม้ใบอะนี่ค่ะ 1,400 เอ้ย 1,400 โครน ประมาณเกือบ 5,000 เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็มีลิ้นมังกรด้วยนะคะ ลิ้นมังกรต้นประมาณ 500 โอ้ยนี่ดิคุณดิฉันให้ดูต้นว่านหางจระเข้ค่ะ ต้นหนึ่ง ประมาณ 3,000 วันนี้เท่าไหร่วันนี้ 3.8 ไหมถ้า 3.8 ก็ต้นนี้ 3,800 ค่ะ เนี่ยค่ะกระถางสีเขียวเนี่ยนะคะ นี่อันนี้ต้นอะไรดอกสวยค่ะทุกคน นะคะ นี่อันนี้วันพามาโซนแคนตัสแล้วนะคะ วันพามาโซนแคนตัสแล้วนะ นะคะ นะคะแคนตัส พาดูแคนตัสนะคะมาดูแคนตัสกัน สีสวยเนาะ ใครเลี้ยงแคนตัส สวยจังค่ะ นี่ค่ะ ต้นละพันกว่า นะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะไซส์นี้ สวยกำลังแตกด้วยอ่ะ นี่ค่ะ สวยเนาะ นี่ค่ะ ต้นละ500โครน ประมาณ 1,700 แต่กำลังแตกอยู่ นี่คุณแล้วดิฉันเจอกล้วยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ต้นกล้วยเนี่ยค่ะ แบบว่าที่เอาไปประดับอะค่ะเป็นกล้วยไม่ใช่กล้วยที่เรากินลูกกันนะคะเป็นกล้วยประดับ สีเหลือง นี่ซุ้มคุณเขาทำซุ้มแบบนี้ ร้านต้นไม้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้สำหรับข้างนอกนะคะสำหรับเราเอามาปลูกข้างนอกบ้านได้แบบนี้นะคะ อันนี้อยู่ข้างนอกบ้านได้ และ ถ้าเป็นน้องๆรุ่นใหม่ถ้าจะปลูกอันนี้นะคะ วันแนะนำให้ซื้อพวกนี้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ พวกนี้พวกเป็นสตาร์นะเขาจะกลับมาอีกนะคะ แบบนี้ค่ะ เขาจะกลับมาอีก คือ เราไม่ต้องมาเปลืองอะค่ะ เราจะได้ประหยัดตังอะค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องซื้อทุกปี อันนี้ก็กลับมา อันนี้บ้านวันก็มีเนี่ยค่ะ อันนี้ก็กลับมา คือตัดทิ้งยังไงก็แตกค่ะ ตัดทิ้งยังไงก็แตก ให้เราตลอด อันนี้มีสองสี สีแดงกับสีขาวนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่บ้านวันก็มี อันนี้วันอยากแนะนำให้ซื้อแบบนี้ อย่าซื้อแบบว่าแบบที่เป็นฉับฉวย เพราะว่าเลี้ยงแล้วเดี๋ยวเขาก็ตาย เขาก็ไม่กลับมา แต่อย่างเงี้ยเขาจะกลับมาค่ะ แบบเนี้ย สตอร์ด ซื้อแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะเป็นมือใหม่เลี้ยงต้นไม้ เพราะเวลานั้นน่ะ คือที่กล้าพูดอย่างนี้ เพราะตัวเองบาดเจ็บมาเยอะมาก คือพอซื้อไปแล้ว เขาไม่กลับมาแล้วแบบมันไอเนี้ยค่ะ มันเสียดายตังค์อะ แต่ว่าถ้าใครสะดวกก็ไม่มีปัญหาเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่สำหรับอยู่ข้างนอกหมดเลยเนี่ยค่ะ มีต้นเล็กๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เขามีต้นแปลกๆแบบนี้มาด้วยนี่ค่ะ นะคะ อันนี้ดอกเขาสีม่วงเนี่ยค่ะ ใบลาย เนี่ยค่ะ ใบลายๆแบบนี้ดอกสีม่วง ดอกเล็กๆ สวยเชียว นะคะ อันนี้ ซ่อน เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ดอกสีม่วงเนี่ยค่ะ วันเป็นโรคจิตอ่ะ วันชอบสีม่วงอ่ะทุกคน ซื้อที่ไรได้แต่สีม่วงทุกทีเลยดอกอ่ะ นี่ อันนี้ของที่บ้านกำลังมานี่ค่ะ แบบเนี้ย ที่เมื่อวานวันถ่ายรูปให้ทุกคนดูเนี่ยค่ะ ของวันกำลังมา เนี่ยค่ะ พวกนี้เดี๋ยวเขาแตกค่ะ เดี๋ยวเขาแตก เดี๋ยว เนาะ สวยเนาะ ต้นทานตะวัน สวยจังเลย นี้ก็มีสีนะคะทุกคนสีเหลือง ดอกเขาเป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะ เนี่ย ดอกเป็นสีเหลือง จะคล้ายๆแคนตัสไหมอ่ะ ดูเหมือนคล้ายๆแคนตัสเลยเนาะนะคะ คล้ายๆแคนตัส กระถางละเกือบ200ค่ะ เกือบ200โครน 800 เอ้ย189ขออภัยค่ะทุกคน นะคะ เนี่ย อันนี้ก็มา อันนี้ก็อย่างนี้ก็กลับมานะคะทุกคน ไม่ต้องกลัว คือเขากลับมาแน่นอน แบบเนี้ย นะคะ อยู่ข้างนอกทนแดดทนฝน อันนี้ก็กลับ เนี่ยค่ะ แบบที่เป็นหัวอย่างเงี้ยก็กลับ เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกๆที่กลับมาปลูก ที่ตอนวันมาอยู่ปีแรกๆ ปลูกทุกสิ่งอย่าง ซื้อบ้าพลังซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่า ตอนนั้นเราไม่รู้เนาะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้รู้แล้ว นี่เราอยากได้บ้านกระจกแบบนี้ ดิฉันกำลังเล้าหรือคุณสามีอยู่ นี่ ดิฉันอยากได้อย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ เนี่ย ที่จะไปทำที่เหนือเนี่ย ดิฉันอยากได้แบบนี้ นี่ค่ะ เนี่ย คุณสามีบอกว่าทำให้แต่ หาเงินทำเองนะ <laughs> หาเงินมาเดี๋ยวเขาจัดการให้ <laughs> สามีบ้านไหนเป็นเหมือนบ้านหนูมาบ้านเขาบ้างอะ <laughs> ทำให้ได้ค่ะ แต่เอาเงินมาค่ะทุกคนนี่ค่ะ เนี่ยแหละนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ต้องการ สวยเนาะชอบชอบชอบ ทำเหมือนว่า ตัวเองจะได้ไปอยู่ เหมือนว่าตัวเองจะแบบว่าไปอยู่ทางเหนือ ปีหนึ่งหลายเดือนเนาะ โอ้ยสุดท้ายก็ ต้องมานั่งคิดอยู่อีกแหละค่ะทุกคน เพราะว่า คือถ้ามันลงทุนไปแล้วมันเหมือนมันไม่คุ้มเพื่อนๆ เพราะ มันอะไม่ได้อยู่ถาวร คือถ้าลงทุนทำไปแล้วมันเหมือนแบบ มันหลายอย่างอะทุกคน อันนี้พูดจากใจ เพราะว่า มันไม่ได้ถูกๆค่ะ มันลงทุนไปแล้วมันก็แพง และที่สำคัญคือ ถ้ามันปลูกไปแล้วอ่ะ มันไม่มีคนดูให้ทุกคน พอมันไม่มีคนดูให้ของที่เราลงทุนไปมันก็ แบบว่ามันเหมือนมันเสียเปล่าอะค่ะ ตอนนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาแค่พอดี เพราะว่าถ้ามันมากเกินไปแล้วเดี๋ยว จะเจ็บตัวซะเปล่าๆนะคะ เจ็บตัวในที่นี้หมายถึงเรื่องเงินนะคะ <laughs> เจ็บตัวในที่นี้มาค่ะ เดี๋ยววันพาไปดูดอกไม้สวยๆอีกเนาะ สวยเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสวย สวยจังแต่อันนี้วันไม่คิดว่าเขาจะกลับมานะคะอันนี้นะคะไม่ใช่อันนั้นนะคะอันนี้ไม่น่าจะกลับแล้วก็แบบนี้ค่ะเนี่ยอันนี้ไม่กลับแน่นอน คือจะอยู่แบบนี้กับเราอะสัก 3-4 เดือน น้องสวยมากค่ะ น้องสวยมากเนี่ยค่ะแต่น้องอยู่กับเราแค่ 3-4 เดือนแค่นั้นค่ะแล้วน้องก็จากไป แปลกๆนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันเป็นไม้เลื้อยนี่ดอกเขาค่ะ เนี่ยนะคะดอกเขานี่ค่ะดอกเขาแบบนี้ เป็นไม้เลื้อยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ประมาณนี้นี่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย แปลกเนาะแปลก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  นี่ค่ะ นี่นะคะ เนี่ย มีต้นเฟื่องฟ้าขายด้วยเฮ้ย ช่วยนะ ต้นเฟื่องฟ้าค่ะคุณ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้นี่ค่ะ ต้นเฟื่องฟ้าไซส์นี้นี่ค่ะ ต้นเกือบ300โครนเนี่ยค่ะ เฟื่องฟ้าค่ะคุณ ดิฉันเจอต้นเฟื่องฟ้า ไม่คิดว่าจะเจอค่ะ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.